มาแล้วเบรกนี้นะคะแน่นอนสกู๊ปเนี่ยของเราเกี่ยวข้องกับ่ผู้จัดหน้าใหม่ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นดารามาก่อนเป็นเบื้องหน้าไปแล้ว
ค่ะ ใช เบื้องหน้าไปแล้วใช่ไหมเบื้องหน้าไปแล้ว
อยากจะเป็นเบื้องหลังบ้างก็ผ่านตัวเองมาเป็นผู้จัดนะแน่นอนเราเยอะแยะมากมายที่เรารู้จักกันนะคุณหน่อยบุษกรนี้
ค่ะ เอาล่ะ
ใช่ไหมแต่ว่านี่เรารวบรวมมาแล้วว่ามีใครบ้างนะ
เยี่ยม ค่ะไปหนึ่งคนกันบ้าง
เรื่องนี้ก็แบบทะลุ 100 ล้าน
แล้วประสบความสำเร็จนะเพราะว่าเราไม่รู้สึกว่าเปรียบเทียบ
อันนี้ก็จัดมาหลายเรื่องแล้วจริงๆนะคะแล้วก็เป็นทายาทที่โอ้ยอยู่ใต้รั้วจริงๆนะคะ
เขาไม่ได้นึกถึงเวอร์ชันเก่าแต่เป็นเวอร์ชันในอีกแบบ
คุณโตปิยวดีนั่นเองนะคะก็เป็น
เรียกว่าคุณแอนเนี่ยตอบโจทย์คู่นี้นี่ดังเปรี้ยงแบบ
ทายาทนะของคุณประชามาลีนนท์นั่นเองค่ะ
ดังอยู่แล้วดังเปรี้ยงกว่าเดิม ล่าสุดนี่คือรู้สึกต้นรักริมรั้วมะ
ก็เป็นผู้จัดนะที่ส่งละครมาหลากหลายเรื่องเลยนะคะ
เป็นไหมที่เอาคู่นี้มาทำ ไป
สาม
กันยา
อะไรนะเดี๋ยวสามหนุ่มเนื้อทอง
หนุ่มกันยาเมื่อก่อนเป็นนางเอกก็ผ่านตัวเป็นผู้จัดเหมือนกันจุดีนัดพบ
อะไรตอนวันอาทิตย์ที่เป็นหนังผ จุดนัดพบเอ่ยล่าสุดละกันอะพรพรหมอลเวงตอนนี้เป็น
ต้องเรียกว่า สมแล้ว
โอ้ย
comedy แบบโรแมนติก
ดังมากนะโดยเฉพาะน้องคนนี้
มาคนที่สองกันบ้างนะคะก็เป็นลูกไม้
เล่นเก่งมากเล่น
สลับร่าง
ก็
เก่งจริงๆ
หลายๆ
จริงๆนะ
เลย
คนก็ติดใจละครเรื่องนี้กันไปแล้วนะคะ
คะของอดีต ฉันนะ ทายาทคนนี้เลย
เรตติ้งดีมากเลยนะเรื่องนี้
เจนา
ลูกไม้หล่นใกล้ต้นล่างต้นมากอันเนี้ย
โอ มาได้
จะบอกว่าคุณตู่ปิยวดีนะก็เป็นเบื้องหน้าได้อยู่นะก็
ใช่นะคะ เรียกว่านะคะ
สวยมากอะ
สวยนะ
กลับมา
โพสต์รูปแบบอุ๊ยดาราอายอะจริงๆตามอินสตาแกรมเธอจะรู้สึกว่า
นี่ไงละครเรื่องนี้ต้นรักริมรั้ว นี่
แหม
วัน
ถ้าพี่ตู่อายุเยอะแล้วสวยขนาดนี้เนี่ย
มาเรนนะคะคุณคิมเบอรี่
อยู่ก็แย่
ลอง
ประกบคู่กับหมากปริญเพราะว่า
แล้วล่ะค่ะ หน้าเด็กให้เป็นนางเอกได้เลยอะ
กระแสเรียกร้องคราว
หน้าเด็ก
เหมือนแบบเด็ก
ที่แล้วมาแยกคู่ไง
สยามแบบ
เอาคิมเบอรี่ไป
หน้าแบบ
แบวแล้วแบบคือใสๆห
เอกไม่ได้
ขาว
มวยๆ
กลับมาโคจรเจอกัน
สวยมาก
สวยมากจริงๆนะ
อีกรอบหนึ่งแล้ว